สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันทักทายกัน แสดงความคิดเห็นนะคะ ใน สถานการณ์บ้านเมืองของเราเนาะนะคะ มีทั้ง การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางที่ มายเลิฟ เจ พูด แล้วก็มีการคิดเห็นเกี่ยวกับคำแย้งที่ มายเลิฟ เจ พูดนั่นแหละเนาะ มายเลิฟ เจ ก็อยากจะสื่อให้ถึงนะคะ ในสิ่งที่ มายเลิฟ เจ พูดไปในคลิปต่างๆเนี่ยค่ะ คือเรามองเห็นว่า รัฐบาลและก็ ฝ่ายค้านที่กำลังทำหน้าที่อยู่ในสภาอยู่นะ นะคะ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรคะ มุ่งจะแก้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ในมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ คือเอาจริยธรรม แก้ตรงนั้นออกเพื่อที่จะให้ตัวเองดำรงตำแหน่งอยู่ โดยไม่ต้องมีการว่าจริ จริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ก็คือมีความซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่การงานเป็นที่ตั้งนั่นแหละค่ะเนาะ พูดง่ายๆก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงานนี่แหละค่ะเนาะ แต่ก็จะไปแก้ตรงนั้นออกเพื่ออยากจะให้ตัวเอง นักการเมืองต่างๆ ที่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่การงาน สามารถดำรงตำแหน่งได้ เห็นไหมคะ นี่สิ่งที่ มายเลิฟ เจ สื่อไป และอีกพรรคหนึ่งคืออะไรคะ จะดันต่างด้าวให้ได้สัญชาติ ให้ได้สามารถเลือกตั้งได้ ให้ได้สิทธิเท่าเทียมคนไทยทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นอพยพต่างด้าวหนีเข้าเมือง แบบถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายเนี่ย คือ หกล้านกว่าเสียงเนี่ย หกล้านกว่าคนเนี่ย จะเอาเข้ามาอยู่ในระบบเพื่ออุ้มคนเหล่านั้น แล้วถ้ากฎหมายข้อนั้นน่ะมันผ่านเข้าไปเนี่ย แล้วยอมรับกันทุกคนน่ะ แล้วประเทศเราจะอยู่ยังไง คนไทยของเราจะอยู่ยังไง มันก็เท่ากับว่า เราเสียดินแดนแผ่นดินของเรา ให้ต่างชาติครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมาย เจ็ดล้านคนเนี่ย หกล้าน เจ็ดล้านคนนี่ มันไม่ใช่น้อยๆนะคะ พื้นที่ที่จะต้องให้คนเหล่านั้นได้อยู่อาศัยแบบถูกต้องตามกฎหมายนะ เห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่ มายเลิฟ เจ สื่อไปว่า เรามีโอกาสที่จะยับยั้งสิ่งนั้นไหม เราทุกคนต้องร่วมกันที่เป็นคนไทยเนี่ย ออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง ออกมาปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของตัวเอง ป้อง ความมั่นคงของประเทศชาติ เราไม่ได้บอกว่าเขาทำสำเร็จแล้ว แต่เราบอกว่าถ้ากฎหมายข้อนั้นผลักดันเข้าไปแล้วสำเร็จ อะไรจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเรา นะคะ ขโจรขโมยมันจะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นะคะ เหมือนที่ต่างประเทศที่เขากำลังเจอกันอยู่ทุกวันนี้ เขาอาจไม่ได้สื่อให้พวกคุณเห็น แต่อยากให้พวกคุณมองไปดูช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขาอยู่ในพื้นที่แต่ละประเทศ เขานำเสนอ ว่าพื้นที่ที่เขาอยู่มันมีคนแบบนี้แบบนี้อยู่ เปิดตาเปิดใจเปิดโลกกว้างมองให้ทั่วทุกมุมโลก คุณจะเห็นว่าสิ่งที่เขาเจอและมีปัญหามันเกิดขึ้นจริงในประเทศของแต่ละประเทศที่เขากำลังเจอปัญหาสิ่งนี้อยู่ ไม่ใช่ว่า แปดเก้า ปีทำไมไม่ไปพูดเขาว่าเขาให้สัญชาติทำไม สัญชาติของคนไทยที่ให้ต่างด้าว ต้องเข้าสู่ระบบการตรวจสอบของหน่วยงานรัฐ คุณมาอยู่ที่นี่ ทำความดีอะไรให้กับประเทศบ้าง คุณมาอยู่ที่นี่ครบกี่ปีแล้ว หน้าที่การงานของคุณเป็นแบบไหน คุณอยากจะได้สัญชาติ คุณต้องเดินเรื่องขอให้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่ผลักดันกฎหมาย รับเอาทุกคนไม่ว่าจะอพยพต่างด้าวทุกประเทศที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย เข้ามาทำงานในประเทศไทยหรือหลบเข้ามา แบบผิดกฎหมาย อุ้มเขาให้ได้สิทธิ์เท่าเทียมคนไทย ผลักดันให้ได้สัญชาติ ผลักดันให้เลือกตั้งเนี่ย ไม่งั้นจะออกไปชูป้ายกันเลยว่าต่างชาติต้องมีสิทธิ์เลือกตั้ง คุณมองดูบ้างนะ ในสิ่งที่เราพูด เราไม่ได้พูดปากเปล่า แต่เรามีหลักฐาน มีคลิป มีเสียงพูด ว่าเขาเหล่านั้นกำลังทำอะไรอยู่ รักประเทศไทยตัวเอง รักสิทธิของตัวเองนี่แหละ นะคะ แม้จะไม่ได้อยู่ในประเทศไทย มาทำงานที่ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย แต่นั่นก็คือประเทศบ้านเกิดเมืองนอนที่เราต้องรักษาไว้ให้ลูกๆหลานๆ ในอนาคตข้างหน้า ถ้าประเทศไทยเราน่ะมีขโจรขโมยมากมายนะคะ นอนเกลื่อนถนน ขึ้นตามรถไฟลงใต้ดินก็มีแต่นะคะ คนอพยพนอนเกลื่อนถนนเหมือนประเทศนอกเนี่ย ไทยเราจะน่าไปเที่ยวไหมล่ะ จะมีคนอยากจะเข้าไปเที่ยวไหมล่ะ นะคะ ดูตินะคะ อยากได้อะไรเดินเข้าหาคน เป้าหมายที่เดินเข้าหาคือ เอาไปโดยที่เขาไม่เต็มใจไม่ให้ก็ทำร้าย ทั้งๆที่เป็นตอนกลางวันเนี่ย เจ้าหน้าที่ทำอะไรไม่ได้อะ คุณอยากให้ประเทศอะไรประเทศไทยเราเจอแบบนั้นไหม คนไทยทุกคน นะคะ ที่รักชาติเขาต้องออกมาปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเขาเนี่ย ถ้าคุณไม่รักประเทศชาติบ้านเมืองของตัวเองอยู่นิ่งๆเงียบๆคนที่เขารักชาติรักแผ่นดินของเขาเขาจะออกมาปกป้องในสิ่งนั้น มันก็เป็นผลดีกับพวกคุณอีกอย่างหนึ่งไม่ต้อง นะคะทำอะไร แต่ผลลัพธ์ก็ได้เหมือนกัน แค่ให้เราปกป้องสิ่งที่เราหวงแหน สิ่งที่เราเรียกว่าประเทศชาติบ้านเมืองของเรา จากคนที่ มีแนวคิด ที่ไม่ดี ที่จะทำให้ประเทศชาติของเรามีปัญหา เห็นไหมคะ ไอ้ไอ้คำว่ามนุษยชนอะไรนั่นน่ะคือ สิทธิมนุษยชน ทุกคน ควรให้โอกาส แต่ว่าให้โอกาสใช่ว่าเราต้องอุ้มเขาทั้ง เจ็ดแปด ล้านคนน่ะ นะคะอนาคต มันจะเกินไปเท่าไหร่และถ้าจะออก อุ้มเอาขนาดนั้นน่ะประเทศนอกเขาเริ่มผลักดันผลักดันเพราะเขาไม่อยากจะได้แล้วเขาจะดันไปทางนู่นแหละทางที่เราอยู่นั่นแหละแล้วเรา หนึ่งในนั้นจะอ้าแขนรับเรารวยขนาดไหนแล้วในประเทศไทยเราน่ะนะคะขนาดเงินจะไปช่วยประชาชนที่น้ำท่วมน่ะ หันไปดูบ้างไหม นะคะ ไปช่วยเขาได้ทันเวลาไหมตอนนี้เนี่ยดินโคลนน่ะท่วมหลังคาบ้านน่ะไปช่วยเขาขนออกมั่งไหมเอางบไปลงตรงนั้นช่วย ทำความสะอาดเอาโคลนเอาดินออกจากบ้านเขาทำความสะอาดบ้านเขา ให้คนที่เขาเดือดร้อนได้เข้าไปอยู่อาศัยในบ้านของเขาได้หรือยัง คุณจะไปอุ้มคนอื่นเขาคุณมัวแต่จะไปแก้กฎหมาย แต่คุณไม่สนใจประชาชนที่กำลังเดือดร้อน ว่าเขาขยันขันแข็งกวาดโคลนออกจากบ้านเขาน่ะ เมื่อไหร่มันจะเสร็จ นะ ต้องต้องหันไปถาม มากกว่าที่จะมาถามว่าไอ้เจ็ดแปดเก้าปีเนี่ยทำอะไรอยู่ ไม่มีรัฐบาลไหนให้สัญชาติ แม้แต่รัฐบาลเจ็ดแปดเก้าปีของลุงตู่ก็ยังไม่ได้ให้สัญชาติคนอพยพ หรือคนหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมาย แต่มันจะมีนักการเมืองหัวใจต่างด้าวกำลังผลักดันอยู่ไง ผลักดันกฎหมายข้อนี้เพื่อจะอุ้ม ต่างด้าว และคนอพยพ ให้ถูกต้องตามกฎหมายคุณกลับไปคิดเอานะ นะคะว่า เมื่อคนอพยพคนต่างด้าวเข้ามา เจ็ดแปด ล้านคนเนี่ยเผลอๆมากกว่านั้นถ้าเขารู้ว่าไทยจะอุ้มเอาคนเหล่านั้นเขาก็จะผลักเข้าให้ไทยผลักเข้าให้ไทยแล้วไทยจะยอมอุ้มตลอดไปไหมล่ะ ภาษีอนาคตคุณจะได้เสียมากกว่าที่คุณเสียอยู่ในปัจจุบันนี้ เพราะเขาพูดตอนหาเสียง ถ้าไม่มีงบประมาณพอที่จะอุ้มได้จะช่วยเหลือได้ ต้องเพิ่มภาษีกลับไปย้อนฟังให้เข้าใจ แล้วจะรู้ว่าเมื่อภาษีสูง คุณมีนะคะทำงานทั้งปีทั้งชาติได้แต่เสียภาษี เงินเก็บไม่มี ไปคิดเอาแล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ